สวัสดีครับ ฝนตก ฝนตก โอ้ เดินมาจากไหน 105 บ้าพลังนี่ ฝนตกครับ โอ้ ดีนะที่คลุมไว้ทัน โน่น เดินมาครับ ไปเกี่ยวเดิน ไอ้ตัวเองมีเทรลเลอร์ ไปย้ายให้เขา ไอ้ตัวเองเดิน กำ เว้ย หมดแล้ว ไอ้ก็พามันไปเข้าโกดังก่อน หรือว่าจะให้เท ให้มันแห้งก่อน นั่นแหละ ต้องไปหลบก่อน ฝนมันจะมาบ่ล่ะ โน่นไปจอดโกดังหน่อย ปอง ไปจอด เออ นู่นให้นู่นคลายพลีง พลีงอยู่นะโม อย่าจอดนะสั้นดู ยังไม่ต้องชั่ง เอาไปหลบฝนก่อน เดี๋ยวเขาเคลียร์นี่ก่อน โอ้ แอมเยอะจนลุบซะบอง เออ นี่น้องโมนี่นะ เวียนเมียนบอลจ้า ตุจอดอีกโกดังบองเทิน สิน้ำแจงโม โต ไอ้ยายหนูจำนี่เฮ้ย ไอ้จอดจำสันโต เออ ยายแล้วมนุษย์จำนี่เฮ้ยท่าน ฮะ ไอ้นี่เมียนปรวงลิตเตอร์ เออ ไล่ไปนู่นหมด ฉับโต แต่พลีงโมเอง <laughs> อาขึ้นឡើងទៅមើលទឹកមកខារើយ <laughs> ว่ากำนัน ไปหลบฝนก่อนครับ
ว้าวตัวยังแรง
โอ้ยบอลจรดมันเพลง
นะ
มันเพลงนี่เนาะ
นี่
โอ้ทางโน้นไม่ตก
มึงบอกว่าอย่างมึงต้องเอา นี่เดี๋ยวเขามาที่จะคลังเยอะมึงตึ้งตัวแน่
เออ
นี่เจ้า เราเองมึงเนี่ยก็จะเยอะมาเจียมมาเสิร์ฟเนี่ย
เออ
คลังเลยเนี่ยมันที่เด็กเลย
ไอ้รถเกี่ยวนะจอดให้มันอยู่ฝั่งนู้นไอ้คริสมันจะเกะกะเขานั่นนะ เออ เอาฝนตกพี่น้องฝนตก แต่เราคลุมแล้ว คลุมไว้ทัน
ลงสีตักข้าว
ฮะ
ลงสีตักข้าวเมื่อกี้บอกป้าไปส่ง แกเลยจะตักเลย
ฮะ
แกก็เลยจะตักแล้วโทรมาอีกแล้ว
นี่นะครับ บรรยากาศหน้าลานเรามีพระคลุมไว้ทัน
รถไรเดอร์ให้ดู ไรเดอร์ให้ดู เฮ้ยช็อตเด็ดเขา ช็อตเด็ดเลยเนี่ย
บ้านมันกะโลงอ่ะ
มันปรำกระลง
เอ้
เทเลอร์ก็เพิ่งโมดิ
ฮะ
เทเลอร์ก็เพิ่งมาอีก แต่เราแล้วเทเลอร์โม ยาว
ไอ้ตรงนู้นน่ะโดนหนัก น้องน้ำคุณน่ะโดนหนักแน่นอน
ใช่
ก็มันขึ้นพ้นมาจากทางนู้นเอง ของเราโดนบืดหนึ่ง
ไม่มันจะพ้นแล้วภาพวะ
เออ
ใส่เสื้อใหม่ๆไปอ่ะ มาเยอะไหมเมื่อกี้รถ
โอ้ปึงกำลังเข้าเลยอ่ะ
บึ้ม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 6 7
กำลังจะบรรเลงเพลงฉ่อยแม่ง
คนสกัดดาว
ผลสกัดดาวรุ่งเสียก่อน
เบิกตังค์ซื้อเสื้อผ้าด้วยครับเท่าเก๋
เออ
ในสุดท้ายเลย น่าจะสุดท้ายเลยคนรถเนี่ย
ให้ลองรถมีแต่รถเราจะพังจะพัง
อะไร
ว่ายนี่
ฮะ
อากิน นี่ตักนี่ละบุมบัมบุมบัมสองคันไหนดูคลิปไหม
ตัดมา ขึ้นตักเลย
อาเย็นชา
เย็นจ้า อ๋อสุกง
สิขึ้นเลยบ่ เอ๊ะใจร้อนแท้หัวหน้า ก็อนุนวจรูดเลย เริ่มพลิ้งเลยเนาะ
เดอะจ้องชุบเลยเนี่ย
ฮะ
เป็น ไปเตรียมไหนพี่น้อง เดินไปดีหลู
เอ้ยนุแจ้งไปเลยเลย จ้านี่หนู
ไปกี่โมงกี่
อ๋อ
เดินตะบุกเดินนะ เดินเราเองตัวปิ้งปิ้งไม่ได้
ฮะ ปิ้งเอ้ย
แล้วไม่ได้เอามา
นี่นะครับฝนเป็นเหตุสังเกตได้ แต่ว่าเรามีความพร้อม เราคลุมได้ แล้วเรามีที่พักให้รถนะครับอยู่ข้างในโอ้มาอีกแล้วหัวหน้าเอ้ยไล่ไปเข้ารถก่อนไอ้ก๊บ
ยังไปเที่ยงคืนเหรอ
ครับเริ่มโต
แล้วตอนนี้เลย ท่าน
อ่านจากกินกรองนู่นเอง รีบไปเข้าร่มก่อนไปเข้าร่มก่อน นี่
งานนี้
เห็นแต่ลานเราไม่มีโกดังนะครับแต่เรามีโกดังจอดรถให้
ต้องเข้าแล้วป๋า
ฮะ
ต้องมีโดมนะ อ้าว อะไรจ้ะ
อ๋อ รีบคลุมเอ้ยไปช่วยคลุมหน่อยเอ้ย ไป
ของเราก็ต้องทำแล้วไว้คนจงอาง เหมือนสุรินทร์น่ะสุรินทร์มีทุกคันเลย คนทุกหกล้อปิดเลย
คลุมคลุมคลุมเร็วเร็วเร็ว
เมื่อกี้ใครขับคันแม่แก่เราล่ะ พี่อ้วนบอก
เอ้ไอ้คนผอม
ใครขับกันหน่อย
นี่ลูกพี่นี่ขับคันใหม่
บอก
ฮะ แข็ง แล้วรถใหม่เป็นไงงั้น
ยังนิ่มอยู่มันยังแข็งอยู่
ไอ้ไหนมานะ
คน
โอ้ แรงไหมล่ะ
แรงอยู่
นี่ แต่ไอ้คันเก่าผมยังไม่ได้ลงหรอกเนาะ ได้ขับไหม ยัง
รถลุงน้องบอกครับ ทีมงานจะลง เป็นจะลงโทโม นี่ยังลูกพี่โตกีฬาลูกไปเลยเป็นกระบะ
<laughs> อ๋อ มีผ้าคลุม
เราเดินทางไปไหนกัน
โน่น โน่น หาโน่นครับ เดี๋ยวได้จับไก่ต้ม นี่ เปาะแปะเปาะแปะครับ แต่ว่าเรามีที่หลบฝนให้นะครับ โกดังเราอยู่ข้างในนะครับ จอดได้หลายคันอยู่ นี่ก็ลูกค้าถ้ามาก็ไม่มีผ้าคลุม ผมก็จะให้ไปจอดข้างในนะครับ ส่วนข้างนอกเราทางนี้เดี๋ยวเราค่อยทำนะครับ เดี๋ยวเราค่อยขยับขยายกันไปครับ นะ ก็เลย ปักลี่เนี่ย
ต้องกวาดน้ำออกก่อน
นี่นะครับ เอา ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ ลูกค้ากำลังเข้าพอดีเลยครับ ฝนมานิดหนึ่ง เอา แต่ไม่เป็นไร จัดไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ